โรงเรียนบ้านกาศเมฆ ภูมิใจนำเสนอภาพยนตร์สั้น กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์ต่อต้านการทุจริต โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต
ภาพยนตร์สั้น เรื่อง สินบน
นำแสดงโดย คุณครูจินดา กัญญพันธ์ เด็กชายปฐวีการ นามโส เด็กชายณภัทร กัลปาลี เด็กหญิงณัชชา ตีน้อย เด็กชายภัทรจาริน ธงหนึ่ง
เด็กชายวราวุธ อินยาศรี
ผมชื่อซีครับ มันไม่ง่ายเลยสำหรับตัวผม การที่ได้ใช้ชีวิตนอกกฎเกณฑ์ที่มันควรจะเป็น แต่ผมยอมแลกกับทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา
นี่พวกเรา
มีอะไรเหรอ
ก็ไอ้ซีละสิเอาของมาให้ครูตลอดเลย
ใช่ๆ เราก็เห็นเหมือนกัน
งั้นเราแอบไปดูคะแนนบนโต๊ะครูกันดีกว่า
มันจะดีเหรอ
ความจริงต้องมาก่อน ไป ครูมา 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 นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ ใครมาค้นโต๊ะครูคะ
เปล่าครับ
พวกเรา ฉันว่าแล้ว ทำไมซีไม่มาโรงเรียนหลายวันได้คะแนนเยอะจัง
เราว่าซีต้องเอาของแลกเกรดแน่เลย
งั้นเราไปฟ้อง ผอ. กันดีกว่า
ขออนุญาตครับ
เอานะคะ ทั้งสี่คน ครูจะอธิบายให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นมาอย่างไร ครูเนี่ยช่วยอุดหนุนในซี เนื่องจากบ้านเขาขายไก่ปิ้ง แล้วก็ครูก็เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นลูกกตัญญูช่วยเหลือพ่อแม่ ก็ช่วยอุดหนุนไปนะคะ ซื้อไก่ให้น้องหมาที่บ้านขนุนนะคะ เป็นประจำเลยเป็นเจ้าประจำกันเลยตลอด ทีนี้ที่หนูเข้าใจผิดว่าครูรับสินบนจากในซีด้วยการรับไก่ นั่นไม่ใช่นะคะ เข้าใจผิดเข้าใจใหม่นะคะ เข้าใจเพื่อนใหม่ว่าไม่มีการให้สินบน คุณครูซื้อด้วยเงิน ราคาปกตินี่แหละนะคะ เพื่ออุดหนุนเขาช่วยเขา สงสารเขา เข้าใจผิดเข้าใจใหม่นะคะ ค่ะ
ผมขอโทษนะครับที่เข้าใจผิดครับ
ไม่เป็นไรเลย
ซีเราขอโทษนะที่เข้าใจนายผิด
ไม่เป็นไรหรอก
ถ้านายมีอะไรให้พวกเราช่วยก็บอกเราได้นะ พวกเราพร้อมช่วยเสมอ ใช่ไหมเพื่อนๆ ใช่
สิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณเห็น บางครั้งอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้